ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ หนึ่งแถม สอง เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
คุยกันเรื่องของน้ำท่วมและน้ำรอระบายในพื้นที่ของกรุงก็แล้วกัน ในกรุงเทพมหานครจริงๆแล้วหลายจังหวัดเนี่ยมีน้ำท่วมขังคืออยู่เยอะและหลายที่ก็ยังไม่ลดแต่ตอนนี้
เพราะมันมีพายุ
ที่กทมเข้ามาอันนี้ต้องทำใจจริงๆที่แรกเนี่ยในโซเชียลนะครับก็น่าจะเป็นหนึ่งในล้านสามแสนเสียงที่สนับสนุนผู้ว่ากทมคุณชัชชาตินะฮะปรากฏว่าก็ดูแล้วอารมณ์ดียังคิดบวกได้แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันบวกไม่ออกแล้วพลังบวกมันเริ่มหายไปแล้ว
มีคนเขาพูดไง <coughs> ว่าสงสัยน้ำมันท่วมถึงปาก น้ำท่วมปาก <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
พูดไม่ออก
คือจะอวยต่อก็อวยไม่ได้แล้วแต่จะด่าก็ใช่ที่เพราะเคยชื่นชม
ครับ แต่คนตั้งคำถามว่านี่ก็สองปีที่คุณชัชชาติเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นเป็นผู้ว่ากทมบอกทำการบ้านมาแล้วและตอนนั้นก็คิดว่าเรื่องของปัญหาน้ำท่วมน่าจะ แก้ได้นะ
คือมีคนเขาถึงขนาดพูดบอกว่าเขาเข้าใจนะเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพแก้ยากนะคะ
ครับ
ถ้าหากไม่เคยพูดเอาไว้ก่อนว่าศึกษามาสองปีแก้ได้เนี่ยก็คงจะไม่มีใครหมั่นไส้เท่านี้ <laughs> คือต๊อบถ้าเกิดไม่เคยพูดเลยนะคะ
อ่าฮะ
อ่ะ สมมติต๊อบพูดอะไรสักอย่างหนึ่งที่บอกว่าโอ้ยผมศึกษามาเยอะ
ครับ
รับรองเรื่องนี้ผมแก้ได้ แต่พอมันแก้ไม่ได้ขึ้นมาคนเขาก็จะบอกอ่ะไหนพูดว่าแก้ได้ล่ะ
อืม
แต่จริงๆถ้าไม่เคยพูดประโยคนี้มาก่อนพี่ว่าคนหลายคนทำความเข้าใจได้ มันเป็นเรื่องของท่อมันเป็นเรื่องของขยะในท่อมันเป็นเรื่องของพายุมันเป็นเรื่องฝนตกหนัก
ใช่
สิ่งเหล่านี้เข้าใจได้แต่บังเอิญคนที่เขาตำหนิหรือว่าเขาตอบว่าก็คือ ไหนบอกว่าศึกษามาสองปีเต็มและรู้วิธีการยังไงละ ไม่ทราบว่าต๊อบเห็นหรือเปล่าวันนี้ใน Facebook มีคนเขาเอานโยบายการแก้น้ำท่วมของคุณชัชชาติของคุณอัศวินของคุณสกลทีของดรเอแล้วเขาก็ทำการสำรวจเหมือนทำโพลนะคะ
ครับ อืมอ๋อ
ว่า ถ้าเกิดสมมติวันนี้เนี่ยมีการเลือกตั้งแล้วคุณเห็นแผนอย่างเงี้ย
ครับ
คุณจะเลือกใครปรากฏว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ใน Facebook นะอัศวิน
อืม
มีเรื่องของดรเอมาหน่อยหนึ่ง มีสกลทีมานิดหนึ่งแต่ไม่มีคนนี้เลยนะคะ
ครับ อืมทั้งทั้งที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาหาเสียง เลือกตั้งผู้ว่ากทมซะด้วยซ้ำไปแต่ก็มีภาพภาพหนึ่งนะที่คนเขาแชร์กัน <coughs> แล้วก็ดรอานนท์เนี่ยถูกทัวร์ลงดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับคือไปโพสต์ภาพโพสต์ภาพที่ น้ำท่วมแล้วก็มีรถ มีรถกำลังไปแต่ไปไม่ได้ก็พยายามจะเข็น เข็นก็จะมีเจ้าเจ้าหน้าที่กทมนะฮะบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็มีคนสวมใส่เสื้อเขียวๆ เอ๊ะพอดูไปตัวใหญ่ๆ เอ๊ะหน้าคุ้นๆนี่นะ ตกลงนี่ผู้ว่ากทมตัวจริงนะครับ
ต้องเห็นภาพเดียวเหรอมีคนเห็นสองภาพนะ
<laughs> ก็นี่แหละฮะทัวร์ก็เลยไป
คือภาพนี้คือเข็นรถ
ไปลง
มีอีกภาพหนึ่งไม่รู้ทีมงานเรามีหรือเปล่า
อืม ครับ
เข็นรถขนผักขนของเหมือนกับที่รถที่ในตลาดอ่ะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวก่อน เอาภาพนี้ก่อน นี่ พอคนที่โดนทัวร์ลงเนี่ย คนที่เขาไปลง เอาทัวร์ไปลงอาจารย์อานนท์เขาบอกไงมา ขออนุญาต unfollow เลิกติดตามอาจารย์อานนท์นะครับ
ที่จริงถ้าเกิดเขามีความคิดแบบนั้นเขาไม่ควรจะตามอาจารย์อานนท์มาตั้งแต่แรกเพราะความคิดเป็นคนละทางอยู่แล้ว
อันนี้เขาแหย่เล่นเขาแซวเล่น <laughs> ว่าว่าเหมือนกับอาจารย์นนท์ประชด
เขาประชดใช่ไหม
เออประชดนะว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ดูสิคือคนจบระดับอะไรนะ จบจบ M เอ็ม
เอ็ม ไอที
ไอที
ฮะ
นะฮะ โอ้โห มหาวิทยาลัยชื่อดังระดับโลกนะครับ แล้วก็มีภาพภาพเนี้ยออกมา ซึ่งถ้าภาพภาพนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นว่าผู้ว่ากทมเนี่ยนั่งอยู่ตรงที่นะศูนย์บัญชาการนะฮะการปิดประตูน้ำต่างๆ นานาจัดการบริหารเนี่ย
ต่อไปต้อมจะเห็นภาพนั้นแล้ว
อ่ะเหรอ
แต่ไม่ใช่ผู้ว่าเป็นปลัดกทม
เฮ้ย นี่นะฮะก็เลยเป็นประเด็น
เขามอบหมายแล้วต้อมไม่รู้แต่เขามอบหมายแล้ว
อืมแล้วเจ้าตัวก็เลยมาทำไงฮะมาเข็นรถตู้มาช่วยเก็บขยะลอกคูคลองเก็บรถขนผัก
มาเข็นรถขนผัก ตอบพี่จะไม่พูดอะไรมากแต่จะบอกทฤษฎีการจัดการอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่าผู้นำที่ดีเนี่ย do the right thing and do things right นะคะ
อืม
คำว่า do the right thing ก็แปลว่าทำสิ่งที่ควรทำ ไอ้เรื่องไม่ควรทำก็อย่าไปหาทำอันนี้นะ do the right thing นะคะ เพราะคนเป็นผู้นำบางคนเนี่ย do the wrong thing คือไปทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำส่วนคำว่า
ครับ อืม
do thing right ก็แปลว่าอะไรที่ทำก็ขอให้ทำให้ดี เพราะฉะนั้นผู้นำบางคนนะตอบไม่ได้ทั้งสองข้อเลย นะคะ ไม่ do the right thing เพราะไป do the wrong thing ก็แปลว่าสิ่งที่ควรทำไม่ทำไปทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ
แต่มันก็มีอุปสรรคแล้วนะ ถ้าฟังจากที่ผู้ว่ากทมคุณชัชชาติเนี่ยให้รายละเอียดเอาไว้กับสื่อบอกว่า ฝนตกหนักสุดในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี อืม เขาเขาว่าแบบนี้
โอ้ยเขาเลยโดนคนไปหาข้อมูลมาค่ะ ว่า ฝนตกในตอนนั้นเนี่ยกี่มิลลิเมตรอะไรต่างๆนานาแล้วก็ก็ไล่ปีมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ในตั้งแต่ปีหกห้าแล้วถอยไปนะคะ ไปปีของคุณยิ่งลักษณ์ <coughs> ไปปีของคุณบรรหารไปปีของคุณอภิสิทธิ์
ครับ
ไปปีของมหาจำลองไปเรื่อยๆ ครับ เราไม่มีสติถึงหนึ่งร้อยสามสิบปี
อ้าว แล้วข้อมูลนี่เอามาจากไหนล่ะครับ
ก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแต่เวลาคนเราพูดอะไรต้องระมัดระวังเพราะตอนนี้เรามีนักสืบไซเบอร์
เรื่องเท็จเหรอ อ่า อ่า
คนที่เขาเอามาโพสต์เขาเก่งมากเลยนะเขาบอกเลยพศเท่าไรฝนตกเท่าไรน้ำท่วมที่ไหนอย่างไร คือมันมีน้ำท่วมหนักเนี่ยมาเรื่อยๆแต่สถิติที่มีอยู่ไม่ถึงร้อยปีท็อป
แม้แต่ภาพเก่าสุดที่ผมเคยเห็นก็คือภาพอนุสาวรีย์ชัยที่ ที่มีน้ำท่วมมากแล้วมีคนพายเรือ
แม่น้ำแล้วก็ใช้พายเรือกันอันนั้นเนี่ย
นั่นก็ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบปีเลยนะ
ไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดอะไรก็ตาม ระวังนะคะนักสืบไซเบอร์เก่งมากพี่บอกได้เลย
เพราะถ้าย้อนไปหนึ่งร้อยสามสิบปีนี่นึกรัชกาลที่ห้าเลยนะ นู่นนะ
<laughs> เพราะฉะนั้น อย่าไปเทียบกับร้อยสามสิบปีเลยค่ะนะคะ
อาจจะพูดผิดก็ได้
อะไรนะ
อาจจะพูดผิดจากสามสิบปีเป็นหนึ่งร้อยสามสิบปีก็ได้
ถ้าพูดมีสิทธิ์ผิดนะคะแต่ถ้าเกิดเขียนเนี่ยนะคะมันเป็น digital footprint นะคะ
อ่า อ่านี่ขนาดเรื่องน้ำท่วมนะอ่ะแต่เรื่องของหนี้รถไฟฟ้าเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้ติดตามกันที่ศาลปกครองกลางออกมาพูดถึงแล้วนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลเป็นอย่างไรนะครับจะต้องใครจะต้องจ่ายเงินใครสุด
ก็สรุปแล้วกทมก็ต้องจ่ายบริษัทกรุงเทพธนาคมที่ทำสัญญาไว้
อืม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าล้านบาท
หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน นะคะ ทีนี้เขาอุทธรณ์
ครับ
ถ้าเราก็ไม่ใช่ผู้พิพากษานะเราก็ไม่อยากจะก้าวล่วง
อืม
แต่ถามว่าคุณเป็นหนี้เขาจริงป่ะ มันก็จริง แล้วเขาตัดสินมาอย่างนี้
ครับ
อุทธรณ์ไปนี่หมายความว่าอุทธรณ์ตามกระบวนการเท่านั้นใช่ไหมคะความหวังจะชนะจะมีตรงไหนล่ะ
แต่เขาก็บอกว่าเรื่องนี้รถไฟฟ้าเนี่ยก็
อืม
เป็นเพราะผู้บริหารชุดเก่าที่โยนภาระให้คุณชัชชาติแบก
อันนั้นอาจจะจริง เพราะมันมาตั้งแต่ก่อนแต่ใครล่ะตอนหาเสียงบอกว่าจะทำให้ได้เท่านั้นเท่านี้
อืม
ต้องจำพี่เนี่ยเป็นคนเขียนเองว่าการหาเสียงเนี่ย หนึ่งสิ่งที่ในอำนาจของคุณคุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณทำได้
ครับ
อย่าไปขายฝัน กับสองคุณอย่าไปหาเสียงในสิ่งซึ่งมันอยู่นอกเหนืออำนาจของคุณ คือบางคนเนี่ยโอ้โหไปเรื่องอะไรเบี้ยคนชราบ้างใช่ไหมคะบางคนไปเรื่องของการจะยกที่ดินให้อยู่อย่างถูกต้องบ้าง อยู่นอกเหนือทั้งนั้นเลย
อืม
โอเคนะเรื่องรถไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยอยู่ในอำนาจอยู่ในอำนาจเพราะว่ารถไฟสายสีเนี่ยมันเป็นของกทมอยู่ในอำนาจแต่ถามว่าที่คุณบอกจะทำให้ได้เท่านั้นบาทเท่านี้บาทคุณคิดว่าคุณทำได้หรือเปล่า
ครับ อืมก็ยังไม่ได้ไง
อย่าสัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้ขณะเดียวกันถ้าต๊อบกลับไปดูนะคะตอนหาเสียงในช่วงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวนะหลายคน พูดสิ่งที่นอกเหนืออำนาจของผู้ว่ากทมทั้งนั้นเลย
ผู้ว่า อ่าก็ถ้า
คุณทำอย่างนั้นได้ยังไง
ถ้าพูดถึงพูดถึงสิ่งที่อำนาจเหนือจากผู้ว่ากทมอย่างนี้เราจะมีผู้ว่ากทมไป ไปทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ตามที่นโยบายขายฝันไว้ ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าประชาชนไม่รู้เท่าทันหรือไม่รู้กฎหมายพอเขาสัญญาก็ดีอกดีใจว่าเขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างรถไฟฟ้าราคาเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาทได้ไหม
รถไฟฟ้าไม่ใช่ของกทมนะ
อ่า
ยกเว้นสายสีเขียวนะ
ครับ
ที่เหลือนอกนั้นเป็นของรฟมแล้วอยู่ในสังกัดอะไรไม่ได้อยู่ในกทมไม่ได้อยู่ในมหาดไทยอะไรทั้งสิ้น
คือต้องแยกกันเพราะชาวบ้านหรือประชาชนที่ใช้รถไฟฟ้าบางทีไม่ได้รู้หรอกว่าอันนี้คือของกทมนี่ของเอกชน
ใช่รู้แต่ว่าอยากได้ราคานี้
อืม
อ่าเท่านั้นเอง อย่างเรื่องเบี้ยคนชราก็เหมือนกันตอบมันใช่ไหมอ่ะมันใช่หน้าที่ของผู้ว่ากทมไหม
ครับ
ตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่ก็ได้แต่โพสต์โพสต์เฟซบุ๊กว่าหนึ่งสิ่งที่ในอำนาจของคุณมันทำได้หรือเปล่าไม่ใช่ไปสัญญาสิ่งที่มันทำไม่ได้
อือฮึ อ่า
กับสองสิ่งที่คุณสัญญาบางเรื่องมันไม่ใช่อำนาจของคุณ
ครับ
คุณเป็นผู้ว่ากทมคุณทำตรงนั้นไม่ได้คุณไปสัญญาทำไมและประชาชนจำนวนหนึ่งที่ไม่รู้อิโนอิเน่อะไรโอ้ดีใจจังเลยเขาสัญญาในสิ่งที่อยากได้แต่สิ่งที่เขาสัญญาหนึ่งเขาทำไม่ได้กับสองไม่ได้อยู่อำนาจเขาคุณก็ไม่รู้ แล้วก็กากากันไปอย่างนั้นแหละ
นั่นก็แปลว่าที่ผ่านมาเหมือนที่ท่านผู้ชมท่านนี้เนี่ยบอกเอาไว้สิครับว่าผลงานผู้ว่าในเบรกนี้สรุปเลยนะครับว่าเข็นรถ หนังกลางแปลง ขุดท่อทิพย์ได้กลิ่นความเจริญจริงๆไหมครับท่านผู้ชม
Are they the right thing? มันคือสิ่งที่ควรทำใช่หรือไม่
โอ้โห